หน่วย สัตว์โลกน่ารัก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูแมวอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยสัตว์โลกน่ารักกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน ครูแมวก็ยังมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังเพลงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
Little Monster Song วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ
ติดดูแต่ดิดติดดูเราไปสวนสัตว์กัน เที่ยวกันเพลิดเพลินใจ ติดดูแต่ดิดติดดูตัดดาดิดัดดิดู ลองดูกันไป อุ๊ยตัวอะไรโผล่มา ฮิปโป ดูมันอ้าปากเห็นฟัน นั่นเสือมันกำลังนอน หนูช้างยกงวงพ้นน้ำเป็นละออง ดูสิดูมันร้องเสียงดัง ติดดูแต่ดิดติดดูเราไปดูสัตว์กัน เที่ยวกันยิ้มกันไป ติดดูแต่ดิดติดดูตัดดาดิดัดดิดู ลองดูกันไป อุ๊ยตัวอะไรโผล่มาอีก แมวน้ำกระโดดเล่นลูกบอล ยีราฟยืนสูงยืนคอยาว แพนด้า สีดำสลับขาว กลิ้งไปมาน่ารักจัง Oh happy zoo Oh happy zoo Oh happy zoo มีสัตว์อยู่มา มาย ติดดูแต่ดิดดิดดูเราไปดูสัตว์กัน เที่ยวกันเพลิดเพลินใจ ติดดูแต่ดิดดิดดูตัดตาดิดาติดู ลองดูกันไป อุ๊ยตัวอะไรโผล่มา เจ้าลิง ช่างสุขสนน่าดู นู่นงูเลื้อยซ่อนบนต้นไม้ นั่นหมา เอ๊ะ ไม่ใช่ มันคือม้าลาย ดูสิดูลวดลายสวยจัง ว้าว Oh happy zoo Oh happy zoo Oh happy zoo ชอบจัง ฉันเห็นสัตว์มากมาย ชอบจัง ไว้เราพบกันใหม่
ค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ประโยชน์ แล้วก็โทษของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยง 1. เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ ได้แก่ปลา ปลานิล ปลาดุก และปลาทับทิมค่ะ 2. ไก่ ไก่นะคะ นอกจากที่เราจะนำเนื้อมารับประทานแล้วนะคะ แม่ไก่ยังมีประโยชน์อีกค่ะ คือสามารถออกไข่นะคะ มาให้เรารับประทานอีกด้วยค่ะ 3. เป็ด เป็ดนะคะ นอกจากที่เราจะนำเนื้อมารับประทานแล้วนะคะ เป็ดยังมีประโยชน์ ยังสามารถออกไข่มาให้เรารับประทานอีกด้วยค่ะ ในโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ จะมีการทำการเกษตรแบบพอเพียง คือการเลี้ยงปลาแบบผสมผสานกับการเลี้ยงสัตว์นะคะ จะเป็นการเลี้ยงไก่หรือเป็ดนะคะ ไว้เหนือบ่อเลี้ยงปลาค่ะ ปลานะคะจะกินมูลของไก่และเป็ดค่ะ วัฏจักรของสัตว์นะคะ ก็จะใช้ชีวิตแบบอาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ 4. นกกระทา นกกระทานะคะ เป็นสัตว์ที่ผู้ใหญ่นิยมรับประทานเนื้อค่ะ แต่ส่วนเด็กๆนะคะ สามารถรับประทานไข่ของนกกระทาได้ค่ะ 5. หมูค่ะ หมูนะคะ เป็นสัตว์ที่สามารถนำเนื้อมาประกอบอาหารค่ะ 6. วัวนะคะ วัวนะคะเราสามารถนำเนื้อมาประกอบอาหาร และวัวนะคะยังสามารถผลิตน้ำนมให้เด็กๆได้ดื่มกันเป็นประจำอีกด้วยค่ะ ซึ่งน้ำนมวัวนะคะจะผ่านกรรมวิธีในการผลิต และเมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปนะคะ จะทำให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโตค่ะ เนื้อหมูกับนมวัวนะคะ ยังเป็นอาหารหลัก 5 หมู่ จัดอยู่ในหมู่ที่ 1 คือโปรตีนค่ะ ที่สำคัญมากๆต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ หมูและวัวนะคะ เป็นสัตว์ใหญ่จะต้องเลี้ยงในพื้นที่ที่มีพื้นที่เยอะๆ การเลี้ยงนะคะไม่สามารถเลี้ยงในชุมชน และจะต้องระมัดระวังเรื่องกลิ่นนะคะ พื้นที่ที่นิยมเลี้ยงส่วนมากนะคะ จะเป็นต่างจังหวัดหรือกลางทุ่งนาค่ะ เพราะว่ากลิ่นของมูลสัตว์นะคะ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงค่ะ มูลของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตรอีกด้วยค่ะ ได้แก่ปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะเด็กๆ 2. เลี้ยงไว้เพื่อใช้งานค่ะ ได้แก่ ม้า ม้านะคะ ใช้ในการขี่ เป็นสัตว์ที่ช่วยในการบรรทุกของ หรือสิ่งของต่างๆ และอำนวยความสะดวก เรื่องการช่วยทุ่นแรงค่ะ ควาย สมัยก่อน ควายนะคะ เป็นแรงงานที่สำคัญของชาวนาค่ะ ใช้ในการเตรียมดินในการไถนา นวดข้าว ลากเกวียน และในปัจจุบันนะคะ ก็ยังเลี้ยงควายกันอยู่ค่ะ ควายนะคะ ยังมีประโยชน์ในด้านการเกษตร การไถนา และพรวนดินค่ะ ช้าง ช้างมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใช้เป็นพาหนะในการคมนาคม และช้างนะคะ ยังสามารถล้มไม้และลากท่อนซุงได้อีกด้วยค่ะ 3. เลี้ยงเพื่อไว้ดูเล่นเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ จะได้แก่ นก ปลาสวยงาม สุนัข และแมวค่ะ สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ จะนิยมเลี้ยงไว้ที่บ้าน เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กค่ะ โทษของสัตว์เลี้ยงนะคะ 1. เกิดเชื้อโรค เชื้อโรคนะคะ เด็กๆอาจจะเกิดจากน้ำลายหรือมูลของสัตว์ค่ะ 2. กัดคน สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงนะคะ อาจจะไปกัดคนอื่นจนได้รับอันตราย เช่น โรคพิษสุนัขบ้า 3. โรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้นะคะ เกิดจากขนสัตว์ เมื่อขนสัตว์นะคะ เข้าไปในจมูกและเข้าไปที่ปาก อาจจะทำให้เด็กๆเป็นโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ 4. เพิ่มค่าใช้จ่ายในการดูแลค่ะ เช่น ค่าอาหาร ค่ารักษาสัตว์ค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ประโยชน์และก็โทษของสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแมวก็ยังมีเกมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ
นาทีถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะแมว ข้อที่ 2 สัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะไก่ ข้อที่ 3 สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะควาย ข้อที่ 4 สัตว์ที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะสุนัข ข้อที่ 5 เลี้ยงไว้เป็นยานพาหนะตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะม้า ข้อที่ 6 เป็นสัตว์ที่อันตรายตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะงู ข้อที่ 7 ใช้ไถนาสำหรับปลูกข้าวตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะควาย ข้อที่ 8 สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะค้างคาว ข้อที่ 9 สัตว์ที่กินแมลงเป็นอาหารตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะจิ้งจก ข้อที่ 10 สัตว์ที่อาศัยได้ทั้งในน้ำและบนบกตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะกบ ข้อที่ 11 สัตว์ที่ชอบกินใบไม้เป็นอาหารตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหนอน จบไปแล้วนะคะ 11 ข้อสำหรับเกมทายประโยชน์ของสัตว์ตามคำใบ้
ค่ะ เด็กๆก็ได้เล่นเกมกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆคงตอบได้หมดทุกข้อกันเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ประโยชน์และก็โทษของสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วนะคะ ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยง 1 นะคะ เลี้ยงไว้เป็นอาหารก็จะมีไก่ มีเป็ด ปลา นกกระทา มีหมู มีวัวค่ะ ซึ่งเราจะนำเนื้อนะคะ มาประกอบอาหาร และยังออกไข่ให้เราได้รับประทานกันด้วยค่ะ 2 นะคะ เลี้ยงไว้ใช้งาน ก็จะมีม้า มีควาย มีช้างนะคะ 3 เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ก็จะมีปลาสวยงาม สุนัข แมว แล้วก็นกค่ะ โทษของสัตว์เลี้ยงนะคะ 1. ทำให้เกิดเชื้อโรคค่ะ 2. กัดคน 3. ทำให้เป็นภูมิแพ้นะคะ โดยเฉพาะขนของสุนัขแล้วก็แมวค่ะ 4. นะคะ เพิ่มค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ เป็นไงมั่งคะเด็กๆ ประโยชน์และก็โทษของสัตว์เลี้ยง มีกันมากมายกันเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆต้องดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ อาบน้ำทำความสะอาดที่อยู่อาศัย ให้สัตว์เลี้ยงของเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแมวก็ขอฝากเด็กๆนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆสวมแมสทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ แล้วเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ